พร้อมนะคะ
ครับ
5 4 3 2
เนาะอ่ะ PROXIE เริ่มเลยค่ะ
ครับ
โอเคครับ
วันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ผมนึกว่าคุณจะเอโย
ผมก็จะแนะนำตัวก่อน
ผมกำลังเลยอยู่เอ๊ะว่าผมต้องแนะนำตัวก่อนหรือเปล่าครับอะไรเงี้ย
5 4 3 2
โอเคครับเอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
อ่ะโอเค วันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเอ้ยไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
ครับผม
อ่ะ เอา
แน่นอนแน่นอนครับผมตอนนี้พวกเราก็คือแบบตื่นเต้นครับผมแล้วก็พร้อมมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับ
คุณก่อน
งานที่จะเกิดขึ้นนะครับ Between the Stars นะครับ PROXIEversary ครั้งที่ 2 ของพวกเรานะครับ
นะครับ
โอเคฮะก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเจอทุกคนมากๆครับผมรับรองว่าในโชว์เนี่ยมีอะไรที่แบบสนุกๆจัดเต็มให้ทุกคนรอชมกันอยู่แน่นอนครับ
จริงๆก็คือเป็นการครบรอบ 2 ปีที่เดบิวต์มาเนอะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความเติบโตของเรา2 ปี
ถ้าเรื่องส่วนสูงนี่ผมคิดว่าจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่
แล้วเขามาถึงอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
อะไรครับเนี่ย
ก็รู้สึกพวกเรา PROXIE ได้รับโอกาสมากมายมากขึ้นครับในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา แล้วก็จากเด็กในวันนั้นตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่เด็ก คือแบบแต่ก่อนเวลาคนถามอายุก่อนก็จะรู้สึกว่าแบบเด็กมากๆอะไรครับเดี๋ยวนี้ก็มีแบบน้องๆเด็กกว่ามากมาย ฉะนั้นพวกเราก็รู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์มากขึ้นครับ จนวันนี้ได้มา
ไม่ต้องคุณ
เป็นงาน Between the Stars ที่เชื่อว่าได้พบเจอทุกคนแล้วก็เหมือนมาสร้างแลนด์มาร์คด้วยกัน
อ่ะ Between the Stars คืออะไรยังไงบ้างคะ
อ่ะยังไงครับ
คุณรู้สึกว่า Between the Stars ครับผมคือคุณรู้สึกว่าดวงดาวครับแบบว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าดวงดาวจะอยู่ที่ไหนก็เป็นดวงดาวครับผมยิ่งแบบ USER ของ PROXIE เองเนี่ยก็คือ USER คือดวงดาวของ PROXIE มีดวงดาวหลากหลาย ชนิดหลากหลายดวงอยู่ด้วยกันก็เป็นแสงสว่างของพวกเรา PROXIE ครับ
เส้นทางระหว่างดวงดาวเหรอ
ใช่ครับผม
เป็นอย่างนั้น
ครับผม
ครับผม
แล้วระหว่าง PROXIE ไปหา star แต่ละดวงแต่ละดวงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
จริงๆแล้ว
แล้วแต่เธอจะตีความ
มันตีความได้หลายแบบ
ใช่ครับผม
เพราะว่าดวงดาวเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆ อย่างสมมุติเรามองอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นดาวเหมือนกัน แล้วก็จะได้รับแสงสว่างจากดาวเหมือนกัน
จริงๆหรือว่า
เราจะถึงดวงดาวไหม
จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วการเดินทางของพวกเราครับผมมันก็มีจะเรียกว่ามีจุดมุ่งหมายที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมเหมือนกับการเดินทางที่เรากำลังค้นหาครับผม
ดาว
เรากำลังเหมือนตามหาความฝันของเรา
ถึงดาวนี้เราไปดาว
ใช่ ถึงดาวนี้แล้วเราไปดาวดวงนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีดาวหลายดวง
ใช่ครับ
ใช่ครับ อย่างดาวนาแม็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้ววันนี้จะความพิเศษอะไรยังไงแค่ไหนคะเป็น2 ปีที่แบบบ่มกันมา
ครับก็ถ้าพูดได้เท่าที่พูดได้แล้วกันครับ ก็จะมีความพิเศษที่น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับและที่สำคัญพูดถึงการเดินทางของดวงดาวเนี่ยผมอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงครับนี่ครับคือถ้าทุกคนมาที่งานวันนี้ทุกคนจะได้
มี prop
พาสปอร์ตขึ้นมาครับผม
ทำไมมีกันหมดเลย
กับโปสเตอร์ข้างหลังนะฮะ
โปสเตอร์ข้างหลังครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนจะได้ในงานนี้
มีตัวอย่างให้ดูสอง
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นสแตมป์นะครับว่าเราได้เดินทางมาถึงงาน Between the Stars แล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ก็คือเหมือน feel เหมือนพาสปอร์ตที่แบบเราเข้าประเทศต่างๆเราก็จะได้ปั๊มว่าโอเคเราได้เข้าประเทศนี้เรียบร้อยแล้วเราได้มาเยี่ยมงานนี้แล้ว แต่ว่า มันมีอะไรบางอย่างที่แอบ spoil อยู่ข้างล่างด้วยครับ เป็น question mark ทิ้งไว้
spoil เหรอพี่ มันไม่ได้ spoil หรือเปล่า คือเป็น question mark คือจริงๆแล้วเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
คิดว่าอองลีรู้นะอองลีกำลังจะบอก
เอาหลี
อังลีว่ายังไง คิดว่า question mark นี่คืออะไร
เอออันนี้ผมว่าเป็นครบรอบ 3 ปีปีหน้าครับ
อ๋อ ก็อาจจะ
ดวงดาวดวงต่อไป
ดวงดาวดวงต่อไป
ครั้งนี้สองรอบเลยความแตกต่างหรือว่าเหมือนยังไงกับสองรอบนี้บ้างคะโซเอาสองรอบด้วย
ความเหมือนแน่นอนคือความอบอุ่นครับ แล้วก็ความทรงจำที่เราจะสร้างด้วยกันครับ แล้วก็ความแตกต่างเขารู้สึกว่าเออวันนี้เราครอบครัวใหญ่โตขึ้นครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้ทำโชว์พิเศษให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ครับ
กำลังจะถามอยู่พอดีว่าเออปกติเราเห็นโชว์ของ PROXIE มาเยอะและตามงานต่างๆเนี่ยวันนี้ความพิเศษของมันคืออยู่ตรงไหน
พิเศษคือวันนี้เราไม่ร้องเลยครับ เดี๋ยวเราให้แฟนๆร้องครับผม
โอเคเยี่ยมไปเลย
เราเล่นครับเราเล่นนะครับ ก็จริง ๆ มันมีบางอย่างที่อาจจะกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่เราเพิ่มเติมหรือว่าปรุงแต่งขึ้นมาครับผมให้มันมีแบบมิติอะไรใหม่ๆมากขึ้นครับของวันนี้
อย่างตอนนี้เนอะทุกคนแบบออกโซโล่กันครบแล้วยกเว้นอองลีวันนี้อองลีจะเดบิวต์บน stage เลยไหมคะโซโล่
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับผม
อาจจะเป็นกลิ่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 น
อาจจะเป็นอะไรบางอย่าง
มาแต่กลิ่น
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 มาแต่กลิ่นรูปและเสียงยังไม่มา
ครับ
ยังไงก็พูดถึงโซโล่และโซโล่ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างฮะที่ออกมาแล้ว
ทีละคนเลยไหม
เอาเรามาเริ่มจากคนแรกเลยไหมฮะ
ทีละคนเลย
ครับผมคุณ
ได้ครับ
ปล่อยเพลงชื่อเพลงว่าชอบไหมเดี๋ยวลองบอก just talk ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่แฟนๆต่างชอบกันมากๆจริงๆก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่แบบพอของตัวเองคนต่อๆไปปล่อยแล้วทุกคนบอกว่าแบบเป็น6 4 6รสชาติจริงๆครับผมแบบว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนมากๆครับผมแล้วพี่การคนที่สองเป็นไงครับ
ครับของผมก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนแล้วกันครับ ก็รู้สึกว่ายอดสตรีมมิ่งเองหรือว่ายอดวิวต่างๆ ทั้งของผมและของน้องๆ ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ช่วยกันแบบว่าปั่นวิวให้พวกเราตลอดครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ทำงานหนักครับผม
ครับผมกับพี่กันเพลงอะไรนะพี่
ของผมคนในใจ My Only One ครับ
เออ
ของกรเป็นไวรัสซ้ำๆครับ ก็ดีใจมาก ๆ ครับ ก็ต้องขอบคุณ Brothers Music ก่อนเลยครับ ที่ให้โอกาสพวกเรา PROXIE ได้2 ปีนี้ก็ได้ทำอะไรมากมาย แล้วก็มีผลงานโซโล่ของแต่ละคนก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันแบบเล่นแผ่นเสียง ช่วยกันทำ challenge อะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็ฝากโซโล่ของพวกเรา PROXIE ด้วยครับ
ไปวิกเตอร์
เอาวิกเตอร์ครับ
ของผมก็รู้สึก feedback ดีมากๆครับ ก็รู้สึกเรียกอะไรดีใจมากๆครับ ที่ทุกคนชอบฟังเพลงของพวกเราแล้วก็ของผมด้วยครับ ก็ล่าสุดที่เช็คมัน600,000แล้ว
Good job good job
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่
อ้อนอ้อนให้ถึงล้านไวๆเลยเลย
อ้อนถึงล้านถ้าล้านหนึ่ง
เอาแล้ว
เอามาล้านหนึ่ง
มาแล้วนะ
ล้านหนึ่งยังไงครับ
เดี๋ยวผมชวนพี่ติ๊กเต้น
เออ
มุกเดิมเลยมุก Crazy Love เลย
แล้วพี่ติ๊กก็หนีเข้าป่า
ไม่พี่ติ๊กกันอยู่ติ๊กเลยเราอ่ะ
วิกเตอร์อาจจะต้องตามพี่ติ๊กไปในป่านะไปสอนเต้น
อาจจะต้องเต้นในป่าครับ
วิกเตอร์ชื่อเพลงวิกเตอร์ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงชื่อเริ่มก่อน If I Could ครับผม
ครับผมแล้วก็สำหรับของคิมนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปนะครับ กับเพลงพร้อมจะไป Take Off นะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถ รับชมรับฟังทุกใน YouTube ของพวกเรา PROXIE ได้แล้วนะครับคิมเองก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support แล้วก็ติดตามคิมมาตลอดครับผมก็หวังว่าในอนาคตเราจะ ติดตามอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากฮะ
แล้วคุณฝาก challenge ของคุณด้วยหรือเปล่า
ฝาก challenge นะฝาก
challenge ของคิมอะครับจริงๆแล้วง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นดึงเพื่อนฮะอย่างที่ทุกคนวันนี้ได้เห็นอาจจะก่อนมาครับวันนี้คิมลากทุกคนมาที่ fan meet นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น challenge เต้นน่ารักน่ารักนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กคิม underscore พร้อมจะไปให้คิมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะแล้วคนที่ 6 ยังไงครับ
ชื่อเพลงอะไรเนี่ย
ชื่อเพลงครับ
อย่าบอกได้
ไม่แน่ใจเลยครับ ไม่แน่ใจเลยไม่รู้ว่าชื่อเพลงอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็รอติดตามกันนะครับผมใกล้แล้วครับ รอพี่คิมได้อะไรนะครับ
นี่เองใกล้แล้ว
วันนี้เลยครับเอาล้อเล่น
แต่อ้าว solo single ของแต่ละคนมันฉายความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาหมดแล้วของอองลีเป็นยังไง
ของนี้ก็แน่นอนครับว่าจะไม่เหมือนเพื่อนๆอีก 5 คนแน่นอนครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า taste แล้วก็สิ่งที่ชอบต่างกันครับผมแล้วก็ อองลีคิดว่า ทุกคนน่าจะพอฟัง 6 คนรวมกันเราจะได้แบบสีสันที่แตกต่างกันครับใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ของคนอื่นมีเนื้อร้องของลีไม่มีเนื้อร้อง
ของนี้เป็นมีแต่ดนตรีครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ดนตรีแนวไหนต้องมีท่าเต้นแล้วแหละ
ไม่มีท่าเต้นด้วยครับแบบว่าปล่อยเป็น beat แล้วให้คนไปแต่งเนื้อร้อง
Open verse
Open verse
อะไรนะครับผม
ชื่อเพลงเลยค่ะ
ไม่มีชื่อเพลงด้วยครับ
เป็น Open Name เหมือนกันฮะ
ใช่
ช่วยคิดด้วยครับ
เปิดรับนะฮะช่วยกันคิดชื่อหน่อยนะฮะ
เป็นแบบว่า custom song ให้องลีครับผมเดี๋ยวใช่ครับ
เอาลีร้องเพลงของใครได้บ้างแล้วในโซโล่อัลบั้มซิงเกิลแต่ละคน
โอ้ยผมร้องให้ทุกคนเลย
เฮ้ย
ของกรเนอะกรล้านแตกไปแล้วด้วยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย
ครับดีใจมาก ๆ เลยครับก่อนตาม feedback อยู่ตลอดครับ ทั้งทาง แอปแดงเอง หรือว่า TikTok ผมรู้
แอปดำ
แอปดำนั่นเองครับ ก็ดีใจดีใจจริง ๆ ครับ คือพอก่อนเห็นแบบ challenge ที่ user หรือว่าอาจจะพี่ ๆ หลาย ๆ คนที่แบบเพิ่งเข้ามาได้ฟังเพลงแล้วมันติดหูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ create สิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมาก ๆ เลยครับ แล้วก็อยากจะฝาก challenge ของเพื่อน ๆ ทุกคนด้วยครับ เพราะว่าพอเห็นว่ามันแบบเริ่มไวรัลมันสนุกมาก ๆ เลยครับใช่
นอกจากอันนี้แล้วเนาะเห็นเพิ่งมีเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อล่าสุดแต่ของ
ครับ ล่าสุดของคิมครับ
ของคิมว่าผมก็ใกล้จะปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผมคาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนนี้ครับ กับเพลง หยดใจนะครับผมก็ประกอบละครในวันที่ฝนพรั่งพรายนะครับ ช่อง3นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เร็วๆนี้ฮะ
แต่ว่า PROXIE นี่ก็คือยืนหนึ่งเรื่องไปเป็นพระเอก MV ในหลาย ๆ เพลงของเพื่อนๆศิลปินเนาะเออยังไงบ้างคะเรา กับสถานะตรงนี้พระเอก MV ทั้งหลาย
อ๋อ
อ๋อ
โลกเลยเมื่อกี้
โลกเลย เลิกลากเลย เอ๊ะยังไงนะ
มันมีถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ออก
อ๋อผมบอกตรงผมยังไม่มีครับ อยากมีอีกก็ได้ครับ มีก็ได้ครับ
มีอีกได้นะครับ
มีได้ครับผม
ก็สนุกสนุกดีครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันครับ ที่ทำให้พวกเรา PROXIE เองได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณทุกโอกาสด้วยแล้วกันนะครับ ที่ให้พวกเรา PROXIE เองได้ลองทำอะไรหลากหลายมากๆเลยก็ดีใจครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเล่น MV ครับจริงๆ ไม่ต้องเป็นพระเอกก็ได้ครับ ผมเป็นแบบ
ตัวร้าย
ตัวร้ายหรือเป็นแบบ
ริ้วล้อก็ได้ผมเป็นริ้วล้อ
หรือผมเป็นแค่คนกวาดใน MV นิดนึงก็ได้ฮะขอแค่ได้ออกนิดนึงเป็นยามก็ได้เป็นภารโรงก็ได้ครับเป็นอะไรก็ได้ฮะ
เคยเป็นหมดแล้วเนาะผมติดตามอยู่มันมี
เคยไปหมดแล้ว
PROXIE การละคร
อ่า
ชอบมากเลยตอนพี่กันแบบอันเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยเขาก็ไปรื้อดูอีกเลยคุณหาให้ผมตัวมีมอีกแล้วเนี่ย
หลังจากจบ solo single ของแต่ละคนแล้ว การมารวมกันอีกครั้งของซิงเกิลของ PROXIE จะยังไงฮะ
อ๋อจริง ๆ ก็รอติดตามได้เลยครับ ผมพูดได้เลยว่ายังไงก็มีแน่นอนครับผมแต่อาจจะต้องรอให้โซโล่ทุกคนแบบว่าได้ทำงานให้เรียบร้อยก่อนครับผม
ภายในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมฮะกับซิงเกิลใหม่ของ PROXIE ภายในปีนี้เราจะได้เห็นกันไหมฮะซิงเกิลใหม่ของ PROXIE
ก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับผม ก็คิดว่าน่าจะปีนี้ครับยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับ
โจทย์ยากขึ้นไหมฮะด้วยความเป็น PROXIE ที่มันแบบโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็เราก็แบบว่าขึ้นมาระดับ top แนวหน้าของ top T-Pop เมืองไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็แอบเขินๆอยู่ครับ ก็ยังไม่กล้าพูดว่าเป็นแนวหน้าเลยครับ ครับก็จริงๆ ผมว่าเดี๋ยวคอนเซปต์ทุกอย่างก็น่าจะค่อยๆ เติบโตขึ้นตาม character ของพวกเราแต่ยังไงก็ยังมีกลิ่นอายความเป็น PROXIE ความขี้เล่นความเป็นสนุกสนานความเป็นสีสันอยู่แล้วครับ
อย่างไงค่อยฝากแล้วกันเนอะโอเคครับ
ได้ครับ
งานวันนี้กับสิ่งความเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆของ PROXIE จะได้เจอกัน
วิกเตอร์ฝากอะไรไหมครับ
ผมก็ขอฝาก fan meet รอบที่2ของพวกเรานะครับผม ชื่อว่าBeyond เอ้ย Between the Stars ครับผม
ย้อน
fan meet รอบแรก
fan meet ครบรอบ2 ปี
Second PROXIEversary Celebration Fan Meeting
แหบเสน่ห์เหลือเกิน
Second เสน่ห์มาก
Second PROXIEversary Celebration Fan Meeting Between the Stars ฝากด้วยนะครับ fan meet ครบรอบ 2 ปีของพวกเรา PROXIE นะครับ
ครับผมก็
วันนี้แหละ
เตรียมพร้อมเสิร์ฟความอบอุ่นความสนุกให้แฟนๆทุกคนได้ดูแล้วนะครับสำหรับใครก็ที่อาจจะไม่ได้มาชมในวันนี้พวกเราก็มีรอบออนไลน์นะครับตอนรอบ6โมงเย็นนะครับก็ฝากทุกคนดูด้วยกันฝากเป็นกำลังใจพวกเรา PROXIE ทั้ง6คนด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้ก็จะมอบความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่ครับผมก็มาสนุกกันแล้วก็มาสร้างความอบอุ่นสร้าง moment ที่ดีๆไปด้วยกันในวันนี้แล้วกันนะครับ
วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์แบบว่าประกาศคอน2ใน fan meet หรือเปล่านะ
อ๋อ
เนี่ยพี่กันนะพี่กันไปพูดไว้ฮะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ดูก่อนดู user ก่อนดู user
อ่ะดู user ก่อน
user ก่อน
อันนี้พี่รุ่นหนึ่งแล้วนะ
ไม่รู้ครับ หนีดีกว่า
อันสำหรับแฟน PROXIE ต่างประเทศที่แบบมีวันนี้ไม่ได้มีโอกาสมาดูแล้วอาจจะได้ดูจากซื้อบัตรมาดูทางออนไลน์เอาอ้อนเขาหน่อย เอาเป็นภาษาต่างประเทศนะ
ก่อนพูดภาษาจีนได้ไหม
เป็นตัวแทนภาษาจีนก่อนไหม
โอ้โหภาษาจีนเลยเหรอครับ
你好
啊你好
啊，我在สยามพิฆเนศ
ครับผม
ผมไปไม่ไปไม่เป็นไรครับ To all international fans, so today we're having our fan meeting and it's our second year anniversary. So thank you all for always being there for us, and let's enjoy the show today. For those that cannot come today, it's okay. You can watch us like stream online, and yeah, I hope you enjoy the show.
ขอบคุณครับ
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 อ่ะขอกล้องนี้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
โอเคครับอ่ะขอท่าแบบเท่ๆเลยเท่ๆท่าของซิงเกิลของแต่ละคนเลยอ่ะมา
โอ้โห
มันจะไม่เท่
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ขอไล่จากทางเสร็จแล้วนะขอไล่จากทางขวาเนาะขอเลข 2แล้วกันครับ2
ครับ
ปี โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าสองมือมันจะเป็นสีป่ะครับ
มันก็หนึ่งหนึ่งเนี่ย
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
อย่างนี้ได้ปะ
ขอกล้องหน้านะคะหนึ่งสองสาม
ค่อยๆค่อยๆปาดมาทางซ้ายตรงกลางก่อนตรงกลาง
ครับ
ขอมือถือข้างล่างนะจ๊ะเด็กๆหนึ่งสองอีกทีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับอ๋อโอเคครับอ๋อโทษทีครับมันแยงตานิดนึงฮะ
อ่ะของหนุ่มขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่ง
ครับ
สองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มองตรงนี้เลยลูกเขาจะดูว่า ขอกล้องจะมีกล้องนี้นะคะกล้องนี้
ครับ
กล้องนี้นะคะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ข้างบนกล้องไปค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะโอเคค่ะ
อ๋อได้
กล้องนี้ต่อนะที่มีไฟนะ
ให้น้องอ้อมมาข้างหน้า
อะไรนะ
ได้
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
หมายถึง
หนึ่งสอง
งั้นต้องให้ทุกคนเก็บไมค์ก่อนว่าน้องพักแป๊บหนึ่งถ้าอย่างนั้น
เออเอาไหม
ต้องให้น้องๆพักแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวขอ
เก็บไมค์
ขอแป๊บนึง
ไปเด็กกล้องเราครับ
อ๋อครับ